ยินดีต้อนรับสู่ทริปเกาะกูด นี่เราจะกำลังมุ่งหน้าไปเกาะกูดค่ะ เดินทางด้วยสปีดโบ๊ท1 ชั่วโมงนะคะ ขอดูโฉมหน้าผู้ร่วมเดินทางหน่อย พี่นะ
เรียกฟาราดาดิ
อะไรนะ
ฟาราดา
ฟาราดาโอเคโอเคฟาราดา บรรยากาศบนเรือก็จะประมาณ20 คนนะคะ
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเปย์มองมาทางนี้ที่รัก if you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอก่อนมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉัน
ฮัลโหล Good morning
ไปเที่ยวแล้ว
เราจะไปไหน
ไปไหนนะเราไปไหนนะ
ไปน้ำตกวันนี้เราทริปนี้เรามีโชเฟอร์นำทางสันหน่วยหัวขี้
น้ำตก
แล้วไง ช่างมัน
present ก่อน present ชุดก่อนนี่ โอ้
เริ่มจากรุจีก่อนเลย
ย
เดี๋ยวก่อน
แม่เองค่ะ
อุ้ยทำไมตกเลย
ไม่
มาก แต่นี่ขับดีๆนะ เอ็มร้อย
แวะซื้อของชำที่ร้านป้าอีทนะคะ
ซื้ออะไรครับผม ลงน้ำไม่เอา
คะเบียร์3ถาด
เบียร์สาม
เหล้า2กลมโซดาไม่ต้องน้ำแข็งไม่เอา
เฮ้ย
โอ้ยพูดเล่นค่ะ ขอโทษขอโทษค่ะ ร้านป้าอีทที่อยู่ตรงหน้ารีสอร์ทที่เราพักนะคะ มีทุกอย่างที่เราอยากได้เลยค่ะ
คนละทาง
นี่เรามีเปลี่ยนชุดให้เข้าธีมระหว่างทางกันด้วยนะคะ นี่มีฉายาว่าพี่สายชน
สลา
นี่ฟาราดา และนี่นะคะ
สลา
คุณสลา ฝั่งนี้มีฉายากันไหม
พี่สุค่ะ
พี่สุอ๋อ และเนี่ยเมียครูสลา เมียครูสลาซุปตาทั้งนั้นซุปตาทั้งคันเลยเนาะ
เธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเปย์มองมาทาง
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ สยามบีช สยามบีช สวยจังเลยอ่ะ ชัดแต่นี้ก็ถ่ายรูปได้ Sorry.
ข้างนู้น
ลีโอนางน่ารัก
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ อ๋อข้างเดียว
ผมถนัดซ้ายครับเจ้านาย
อ่ะ อ่ะอ่ะพ่อลีโอ
ลีโอ ลีโอลีโอเธอรู้ไหมว่าคาราด้าถุงหนึ่งได้กิน2 เม็ดเองอะ ที่เหลือลีโอกินคนเดียวเลยอะลูก
เลียวแย่งซีนหมดเลย
มันหล่อเนี่ยลีโอเนี่ย
มันเป็นตัวเมีย
มันเป็นตัวเมีย
อ้าวมันสวยเหรอ
เราแบบประมาณเวีย
สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้เราก็ มาทานอาหารที่ร้านกระเต็นซีฟู้ดนะคะ
ทะเลผัดชาค่ะ
ทะเลผัดชา
ต้มส้มปลาอินทรีกับปลาหมึก
หอมเลยอ่ะ ใช่
กุ้ง
กุ้งทอด
ซอสมะขาม
ซอส
กั้งทอดกระเทียมหู นี่เป็นวิธี ที่เขาขนรถยนต์มาใช้บนเกาะกันค่ะ วิธีการทำก็คือเอาไม้มาพาดอย่างนี้นะคะแล้วก็เอารถลง เขาขนมาได้ทีละ3 คันนะ โอ้สวยงามเคยมีหล่นไหมคะพี่
ไม่มีครับผม
สวยงาม
ส่วนมากผมว่าไม่ค่อยมีฮะ
แล้วอย่างนี้ต้องไงต้องขยับไม้ไปให้อีกคันหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเดินหน้าพี่เดี๋ยวเดินหน้ารถเดินหน้าเรือ
อ๋อค่ะ
ยาวเลยยาวเลย
ว้าว อ๋อมันมีของหนักนี่เรามาต้นมะค่ายักษ์600 ปีจาก ไกด์ที่เขาพามานะคะเขาบอกว่าต้นมะค่ายักษ์อายุ600 ปีขนาดประมาณ16 คนโอบ เดี๋ยวลองดูนะคะ จบ one day trip นะคะ เราก็กลับเข้ารีสอร์ทค่ะ ตอนเย็นเราก็เดินเล่น ถ่ายรูป เล่นน้ำ แล้วก็พายเรือเล่นที่ชายหาดหน้ารีสอร์ทได้เลยนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นค่ะ ส่วนอาหารมื้อค่ำเราก็ทานที่รีสอร์ทนะคะ ซึ่งทางรีสอร์ทเนี่ยได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็เตรียมตัวกลับกันนะคะ ด้วยสปีดโบ๊ทเหมือนเดิมค่ะ